เอาทีนี้เดี๋ยวไปวิวเกียงพาไปเลยอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการเออยาเสพติด
เรื่องก็ยาเสพติด อืมก็ยังมากมายก่ายก้องอยู่เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าจุดทำงานนี่จะทำงานกันยากเต็มที่ไปเลยตำรวจอ่าเข้าไปกับไปเลยเจ้าหน้าที่ปปสภาคแปดนะครับรวมกับชุดสืบสวนขยายผลตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูตามไปถึงจังหวัดเชียงรายนู่น
นะคะ ค่ะ อืม
ไปรวมกันยึดทรัพย์นะครับตรวจสอบเรื่องของกระบวนการยาเสพติดได้มูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทกับตามไปจากสุราษฎร์ขึ้นไปเหนือสุดของประเทศที่จังหวัดเชียงรายเมื่อแรกแต่ว่าครับนายสุวิทย์กฤตกูลผู้อำนวยการปปสภาคแปดนะครับได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปปสภาคแปดไล่นายนะครับรวมกับจุดสืบสวนขยายผลของตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกับปปสภาคอาทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจแม่ขวาล่วงและเจ้าหน้าที่ปปสภาคแปดเข้าปิดล้อมจับกุมนักค้ายาเสพติดรายใหญ่สืบเนื่องจากจับกุมนักค้ายาเสพติดในสุราษฎร์ก่อนนะครับนะเมื่อสิบแปดธันวาคมหกที่พุนพิน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
จับกลุ่มนายชัดชัยพึงชาร์จนะครับพร้อมด้วยของกลางยาเอ้ยรอบนั่งกระรูไปแล้วนะครับมียาเอ้ยยาบาวันที่สิบเก้าเนี่ยจับที่ถาช่างนะครับนายทุ่มใจนินเวศนะครับพร้อมด้วยของกลางยาบาสามเส้นว่าเม็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับปปสภาคแปดนะครับกับตชดสี่หนึ่งเจ็ดยึดยาบาหลานว่าเม็ดนะครับสิบมกราเนี่ยที่บางชวันนะ จับกลุ่มนายภูวรักษ์มานีชัยพร้อมของกลางยาบาอีกประมาณเส้นว่าเม็ดใช่ไหมอันนี้คือสืบเนื่องจากคดีเหล่านี้แล้วครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยขยายพ้นตามไปที่นู่นใช่ไหม
อ่า นั่นแหละค่ะก็เมื่อที่ได้บอกว่ามีการขยายผลตรวจค้นยาเสพติดและก็จับคุมจับกุมบุคคลตามไม้จับจำนวนห้าเป้าไม้ด้วยกันค่ะก็มีโอ้ไล่เป้าไม้ไล่บันเหล็กทีนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ก็พ้นจากการตรวจค้นค่ะปรากฏว่าไม่พบยาเสพติดและก็สิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการขยายผลตรวจค้นจับกุมและก็ยึดอายัดทรัพย์สินค่ะโดยจับกุมผู้ต้องหาสองรายค่ะแล้วก็มีการยึดทองคำมูลค่า
อืม
ห้าแสนบาทมีรถยนต์อีกสามคันนะคะว่าสองล้านบาทมีกิจการโรงงานผลิตชาซ่องโรงงานอันนี้สิบห้าล้านค่ะแล้วก็รายชาแปดสิบแปดรายนะคะมูลค่าอีกแปดล้านรวมยึดไปทั้งเม็ดทั้งมวลที่เบาเกลี้ยงยี่สิบห้าล้านห้าแสนบาทนี่ยึดเอาไว้เพื่อตรวจสอบต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม อืม เคยได้ยินคำนี้ไหมยึด ยึดแม้กระทั่งแม้ใกล้ในลาวเลยทีเดียวแล้วสำหรับกระบวนการยาเสพติดนะครับถอนรากถอนโคนกันนี่ตามจากสุราษฎร์ธานีไปยึดถึงเชียงรายนู้น
อืม ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ